ทีเด็ดพู้นน่ะ ซาลงไปเนี่ย แกงจิ้งหรีด แกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้มคำใหญ่ๆ อายฮ้วนๆ ฮ้อนๆนี่พี่น้องเนี่ยเฮ็ดแล้วใหม่ๆนำ อืม อืม ปลาแล้วมีแซ่บพี่น้อง สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูเอ้ยนี่พี่น้อง แกงจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเด้อแกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนี่พ่อน้องออมก็เอามาแต่บ้าน หน่อไม้ส้มเทิงภูล่ะเพิ่นไปหาแล้วก็เพิ่นก็มา สับๆฝานแล้วก็ใส่ขวดใส่ขวดน้ำพลาสติกอะ หามาแล้วก็คั้นใส่เกลือ แล้วก็ใส่ขวดน้ำ ก็ได้มาออกเป็น หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนั่นแหละ แบบเฮ็ดเองบ่ได้ใช้สารเจือปนใดๆทั้งสิ้นเด้ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องแกง จิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อหรือว่า แกง ภาษาไทยเอิ้นอิหยังบ่รู้พ่อน้องออม บ่เข้าใจคันผู้ใดรู้บอกแหน่ ภาษา ไทยภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรนี่ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะครับ นี่ก็ใบแมงลักมันว่าใบตู่ดาวหอมๆเข้ากันขนาดพี่น้องเนี่ยกับหน่อไม้เนี่ยไปพี่น้องบ่เว้าหลายห้างขี้คร้านสามฝนก็สิตกพี่น้อง ไปเบิ่งกันเฮ็ด โอ้ ติดๆขัดๆพี่น้องท่านได้แก้ แกงหน่อไม้ส้มใส่จิ้งหรีดให้แซ่บ เฮ็ดจั่งใดให้อร่อยไปเบิ่งกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่อน้องออมค้างน้ำไว้ เดือดแล้วบัดนี้ ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อ อืมพ่อน้องออมก็สิเอาพริกลงไปซะก่อน พริกที่พ่อน้องออมตำล่ะ หอมแดง ตะไคร้แล้วก็กระเทียมหน่อยหนึ่ง อืมขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใบมะกรูดใส่ลงไปนี่ แกงหน่อไม้ส้ม แซ่บๆนำกันพ่อน้องออมมื้อนี้ เอาพี่หน่อไม้ส้มพ่อน้องออมใส่เบิดเลย อืม แกงหลายๆเพื่อพี่เพื่อน้องนำ อืมแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มขาวๆนี่ ใส่ปิ้งเลยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง บ่มีสารหยังใบมะกรูดลงหน่อยพอถึง อืมขอโทษขออภัยเสียงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ใกล้ๆน่ะ ว่าเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็ ทำงานคือกันล่ะ ไปก็ได้เอาขาดบ่ได้น้ำปลาร้า พ่อน้องออมหยิบปรุงไปเที่ยเดียวเลยพี่น้อง ง่ายๆโลดพ่อน้องออม ทีเด็ด ทีเด็ดพู้นน่ะ ซาลงไปนี่ แกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้มอ่ะอืม เอาคักๆมื้อนี้ แซ่บๆ คันผู้ใดบ่ทันได้เคยกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ คันผู้ใดเคยกินแล้วนี่ได้ดึงหูออก มันหลาย เว้าผู้ใดผู้ใดเพิ่นผู้เว้าเป็นก็ได้ผ้ามาพันได้พู้นน่ะพี่น้องหัวมันนะ เริ่ม นี่ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อนี่ ขาดไม่ได้เลยพ่อน้องออมสินั่งคอยเด็ดไปเรื่อยใจเย็นพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ใจร้อนบ่ได้ดอกพี่น้องคันใจร้อนนี่ กินบ่แซ่บบ่ได้กินแซ่บดอก เนาะ สูตรพ่อน้องออม บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไม่ตายตัวดิ้นได้ อืม หมากมันต้องฮู้ใส่นำกันนี่โอ้ยอ่อนเอเล่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องออมปลูกเองถือฝนใส่ขี้งัวเข้าไป งามคัก อือ ไอ้ใบตู่ลาว ขนมเส้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ใบตู่ลาวงามปานนี้ขนมเส้น เข้ากันปานหยังน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อน้องออมจัดขนมเส้นกัน มื้อนี้ กินนี่ไปก่อน พ่อน้องออมซื้อมา นำเพิ่นร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยโหลหนึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวพ่อน้องออมสิคั่วหมูมันเหลือ คั่วนำกัน คั่วใส่ รสดีใส่ พริกถอกพริกไทย โรยแล้วเนาะ เอามันคักแล้วบาดนี้ มันบ่พอยังใส่ไหมตื้มหน่อย ถือกิน ใบไอ้ ใบตูลาวเข้าไปโอ้ยคักแล้ว สุดยอดแล้ว อืม อืมแกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้ม คักแล้ว เอา เหลือนี่บัดปรุงไว้พร้อมเด้พี่น้อง โอ้ ลวงลวง ตายแล้ว อืม แซ่บๆ อืม เดี๋ยวพ่อน้องออมสิปิดฝาทิ้งไว้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้แล้ว คันบ่พอจั่งใส่ใหม่เดี๋ยวคันบ่เค็มก็จั่งใส่น้ำปลา เพราะว่าไอ้หน่อไม้ส้มนี่มีความเค็มอยู่แล้ว เอ้อฝนตกแล้วพี่น้องบาดนี้ อืมตกมาจั่งบ่ร้อน ปิดฝา ปึ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นจั่งใด อู้ล่ะปวดบัวบัว ไป พอน้องออมอยากให้เบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้องโอ้สุกเรียบร้อยเลยเนี่ย พ่อน้องออมต้มไว้ประมาณห้านาทีแหละ ปิดฝาไว้มา พ่อน้องออมชิมมันก่อนแซ่บบ่ อืมว่าแล้วมันแซ่บ มันไข่จิ้งหรีดนัวขนาดนี้เลย ไปแซ่บๆกันพ่อน้องออมบัด สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาเรียบร้อยครับนี่ แกงหน่อไม้ส้มใส่จิ้งหรีด ผู้ใดบ่ทันได้เคยกินลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ทางไอ้ชัยภูมิบ้านพ่อน้องออมก็ แกงอยู่แต่ว่าไอ้ ก็แล้วแต่ จังหวัดดอกพี่น้องห่างห่างนั้นจังหวัดก็บ่ทันได้เคยกิน คันผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ มาบ่หลายอย่าห่างพี่น้องมาต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันเด้อพ่อน้องออม แกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้มคำใหญ่ๆ อายฮ้วนๆ ฮ้อนๆนี่พี่น้องเนี่ยเฮ็ดแล้วใหม่ๆนำ อืม อืม ว่าแล้วมีแซ่บพี่น้อง จิ้งหรีดมันขนาด หอมใบตู้ลาว อืมน้ำ จิ้งหรีดไข่เต็มท้อง ไข่พี่น้อง จิ้งหรีดไข่ เต็มท้องไข่แทบที่ตัวโตเลย อืม สดเอา อืม บรรยากาศฝนตกพี่น้องนะ ขนาดฝนตกยังร้อนอยู่ อืม อืม น้ำ ครับ ส่วน อืม อืม ข้าวร้อนๆ แกงจิ้งหรีดก็แล้วใหม่ๆโอ้เข้ากันเป็นหยังพี่น้องอายร้อนๆอยู่ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม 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 อืมสุดยอด ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกให้จันมา ขนาดฝนตกเลย อืม สุดยอด อืม ไข่ทุกตัวมันอยู่ อืมหอม เอาพี่น้องมาเลย ดูแล้วพ่อน้องออมพ่อน้องออมนำเอานำเอา ตักไม้ไหลไว้กินเบิดกินบ่เบิดพี่น้องเลยเสียดายถึง บ่มีผู้ใดกินนี่พี่น้อง นี่แต่พ่อน้องออมกิน ยายน้องออมกับแม่น้องออมกับบ่เคยกิน นำ อืม ครับ อืม จิตใจจิ้งหรีดเนาะ มันขนาด ไข่ทุกตัว อืม เอาละมัน แซ่บ เอาพี่น้องหลังจากที่พ่อน้องออม เฮ็ดให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งต่างกินข้าวไปนำพี่น้อง พ่อน้องออมก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้จิ้งหรีดมา ซื้อเพิ่นมาได้จิ้งหรีดก็ได้บ่ได้ไปไต้พี่น้องบ่มีหม้องไต้อยู่นี่อยู่กรุงเทพ ซื้อเพิ่นมาแล้วก็หน่อไม้ส้มนี่เอามาแต่บ้าน พ่อน้องออมก็เลยแกงใส่หน่อไม้ส้มแกงจิ้งหรีดแซ่บอยู่ โอ้อิ่ม หน้านี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ฝนตกฝนตกก็เอ้า พ่อน้องออมเหี่ยซัดออกพุ่นน่ะ เปียกเบิดเนาะว่า คันแม่นบ้านเราก็หน้านี้ก็ที่ไถฮุดไถฮุดนาเตรียม หมักดำเตรียมหว่านเลี้ยงบ้าน หาลางหม้องอ่า หาลางบ้านก็เลี้ยงบ้านเลี้ยงตะปูเลี้ยงตะด้านก็ ฝนฟ้าตกก็ไถฮุด ตกกล้าเฮ็ดนาเด้อพี่น้องซุมื้อนี้ก็ บ่มีนาดำดอกพี่น้องมีแต่นาหว่านนั่นแหละส่วนน้อยนาดำ นาดำก็ใช้ทุนหลายนาหว่านก็บ่ค่อยลงทุนปานใด แต่ว่าก็ลงทุนคือเก่าแหล้วคันว่าบ่ลงก็ได้ปุ๋ย ปุ๋ยเอ้ย ค่าสูบน้ำนี่คือเก่าหั้นล่ะเฮ็ดนา เอาพี่น้องฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคันมักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ พ่อน้องออมก็ มันใจแท้ๆก็บ่อยากมาอยู่หัวมันดอกพี่น้องกรุงเทพก็ได้อยากไปอยู่บ้านเราพู้นล่ะ หาปูหาปลากินถ่ายคลิปเล่นไปแต่ว่ามันหั้นไปบ่ได้เดะพี่น้องเอ้ยมันยากอยู่ บ่ทันได้ไปอั่นมีพอที่ไปได้ เป็นกำลังใจทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆทุกท่าน อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆสู้ทุกคน ลิ้นน่ะจิรัวแหน่พี่น้อง ขอให้ปังๆทุกช่องครีเอเตอร์ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ